นี่คือตอนมาอยู่ที่สำลีบอกแล้วว่าแม่งน่ากลัวมากไอเชี่ย
ระหว่างเลเซอร์เนี่ยเอาตรงๆเลยนะคือไม่รู้สึกอะไรเลยแบบแปะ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 อะไรอย่างเงี้ยไม่เจ็บเลย สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะแพรก็กำลังจะไปเลเซอร์หลุมสิวนะคะชื่อคลินิกที่แพรจะไปเลเซอร์วันนี้นะคะชื่อคลินิก Seven Day Clinic นะคะพอดีว่าเมื่อประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วอะแพรได้เข้าไปแบบปรึกษากับคุณหมอว่าจะเลเซอร์หลุมสิวต้องทำยังไงอะไรบ้างแล้วก็คุณหมอก็แจ้งมาว่าหลังจากเลเซอร์หลุมสิวอ่ะมันจะต้องพักหน้าสักประมาณอย่างน้อย ห้าถึงสิบ วันเพราะว่าหลังจากทำมาแล้วอ่ะหน้ามันจะเป็นแบบสะเก็ดแผลคือช่วงที่ทำเนี่ย จะแต่งหน้าไม่ได้เลยต้องรอให้แบบพวกสะเก็ดอะไรเงี้ยหลุดออกไปก่อนนะคะแพรก็เลยหาช่วงเวลาที่แบบจะต้องพักหน้าแบบเป็นอาทิตย์อาทิตย์อะไรเงี้ยที่ไม่ต้องที่ไม่ต้องแต่งหน้าก็คือช่วงนี้แต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลังแบบว่ารีบแต่งหน้าเบาๆก่อน ก่อนที่จะไปคลินิกแต่จริงๆไปถึงโอ๊ยแต่จริงๆไปถึงคลินิกก็คือยังไงก็ต้องคลีนหน้าอีกที แต่ว่า ระหว่างไปก็แบบนิดนึงแต่งเบาๆหน่อยๆโอเคเสร็จละเดี๋ยวอันนี้ก็คือแบบมาถ่ายเปิดคลิปเฉยๆเดี๋ยวขอรีบแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงตอนวาร์ปไปคลินิกแล้วนะคะ มาถึงแล้วค่ะที่คลินิกแบบน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมากคือเข้ามาเห็นแล้วแบบ กรี๊ดอะน่ารักมากเดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณหมอกันนะคะ
นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องน้องแพรนะคะหลังจากก็วันนี้เราก็ที่น้องแพรมาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องหลุมสิวเนาะหลุมสิวกับของของน้องแพรเนี่ยจะเหมาะกับโปรแกรมการทำเลเซอร์รักษาหลุมสิวโดยใช้เครื่อง
ค่ะ ค่ะ
Fractional CO ทู นะคะก่อนทำเนี่ยเราจะต้องมีการแปะยาชากันก่อนสักประมาณสามสิบถึงสี่สิบห้านาทีเพื่อลดอาการเจ็บเนาะอ่ามันจะมีอาการรู้สึกแสบร้อนหลังจากทำเสร็จเล็กน้อยนะคะแต่ตอนทำอะไม่เจ็บนะคะแล้วก็หลังจากทำเนี่ยก็จะมีการตกสะเก็ด
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าหน้ามันก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ถ้าหน้าแห้งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน นะคะ
ค่ะ
การดูแลเบื้องต้นเนี่ยก็คือให้หลบแดด ทากันแดดแล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์
ค่ะ
ที่เดี๋ยวหมอจะมีการจัดให้น้องแพรไปนะคะ ส่วนเรื่องการแต่งหน้าเนี่ยอยากให้งดแต่งหน้าหลังจากที่ทำไปจนกว่าสะเก็ดจะหลุดหมดนะคะ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสะเก็ดหลุดออกก่อนมันจะทำให้แผลมันดำได้นะคะ
ค่ะ
ผลข้างเคียงที่เจอได้เช่นก็คือถ้าสมมติบางคนดูแลไม่ดีไปไปโดนแดดเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะทำให้เป็นลักษณะคล้ายๆกับรอยคล้ำ บริเวณที่ทำเลเซอร์ได้
อ๋อ
ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เช็ดยาชาออกแล้วนะคะ หน้าชาแล้ว นี่เสร็จแล้วยิงแป๊บเดียวเอง อ๋อ ตอนแรกที่คุณหมอบอกว่ามันจะเป็นสะเก็ดสะเก็ดแพ้เข้าใจว่ามันจะเป็นสะเก็ดน่ากลัวกว่านี้นะ แล้วเป็นอย่างเงี้ยดูใกล้ๆ ดูค่ะ ส่วนตรงพวกรอยสิวอะก็แดงขึ้นนะ แดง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 ตรงหน้าผากก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็เวลาเป็นสะเก็ดสะเก็ดอะเหมือนมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวค่ะ มันก็เลยตรงหลุมมันก็เลยจะตื้นขึ้น นี่ก็เป็นตอนเย็นๆแล้วนะคะ วันนี้มันตกสะเก็ดชัดมาก เป็นจุดๆๆๆๆๆชัดกว่าเดิมอีกดูดิ วันนี้หน้าก็เป็นสะเก็ดเหมือนเดิม นี่นี่นี่ แล้วมีสิวขึ้นด้วยอะแต่ว่าทายาสิวไม่ได้ มีสิวขึ้นมาเม็ด แต่วันนี้ไม่มีอาการเจ็บแสบอะไรแล้ว แต่ว่ารู้สึกตึงๆ เมื่อกี้แพรไปล้างหน้ามาแล้ว แบบล้างตอนเช้า แล้วก็ ล้างแค่น้ำเปล่าอย่างเดียว เพราะว่าหน้ามันแห้งมากๆเลย เลยแบบไม่ค่อยอยากล้างโฟมล้างหน้าเท่าไหร่ว่าช่วงชีวิตที่แบบไม่ต้องแต่งหน้าแล้วก็ได้อยู่เฉยๆ ได้แบบไม่ต้องล้างเช็ดอะไรเยอะ แค่ล้าง น้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกชีวิตสบายมากเลยอะแต่จริงๆอะล้างหน้าธรรมดาได้นะ แต่ว่าอย่าใช้พวกแบบ เอ่อ อะไรที่มันแบบมีคุณสมบัติแบบพวกวิตามินซีหรือว่าพวก เอ เอช เอ หรือเปล่าไม่แน่ใจแบบอะไรที่มันแบบว่า ทำให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวอะไรเงี้ย คือไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่าช่วงเนี้ยผิวเราก็คือมันจะผลัดเซลล์ผิวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันจะมีตัวนี้ ตัวบำรุงผิวหน้า เป็น มอยเจอไรเซอร์ นะคะ ที่ทางคลินิกเขาให้มา เขาก็จะแบ่งใส่กระปุกมาให้อย่างนี้ แล้วก็ช่วงนี้ต้องเน้นบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นใช่ไหม ตอนนี้แพรก็ใช้ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าของ อัมพู แอมพู หรือเปล่า <laughs> พอดีทางแบรนด์อ่ะเขาส่งมาให้แพร แล้วก็อันเนี้ยเป็นสกินแคร์ที่ เอ่อ อ่อนโยนต่อผิวมากๆ คือไม่มี ไม่มีสารอะไรที่เป็นแบบอันตรายต่อผิวเลย แล้วก็มันจะคล้ายๆกับซุนจองที่แพรใช้ ซึ่งตอนนี้ซุนจองมันหมด แล้วพอดีทางแบรนด์ส่งอันนี้มาให้ คือแพรลองใช้นี้เห็นไหมคะทุกคน มันจะหมดแล้ว น้ำเหลือแค่เนี้ยแพรเคยเอามาลองใช้ แล้วแพรว่าเออมันโอเค แล้วมันก็แบบไม่ไม่แพ้อะไรเลย แล้วก็รู้สึกผิวแบบชุ่มชื่นดีด้วย แพรก็เลยหยิบมาใช้ในช่วงที่ต้องดูแลรักษาผิวหน้าในช่วงนี้นะคะ ทั้งอ่อนโยนแล้วก็บำรุงให้ผิวชุ่มชื่นได้ด้วย ทุกคนเห็นอะไรไหม ว่าแพงใส่เสื้อตัวเดิม แล้วก็ผมทรงเดิม พอตั้งแต่แบบไปเลเซอร์มาใช่ปะก็รับบทเป็นนางซกมก ก็เลยไม่สระผม แพรไปทำมาวันพุธ ก็คือเท่ากับสระผมไปตอนคืนวันอังคาร ก็คือไม่ได้สระผมสามวัน แล้วก็วันนี้ก็คือยังใส่ชุดเดิมอยู่นะคะ ตอนเนี้ยสิวขึ้นด้วย หรือว่าเพราะว่าเราสกปรกเกินไป วันนี้สะเก็ดแบบว่าเริ่มหลุดเห็นปะแถวเนี้ยตรงเนี้ยส่วนช่วงเนี้ยมันหน้าแห้งแบบจัดๆเลย ก็ต้องบำรุงให้มันมันให้หน้ามันแบบชุ่มชื่นให้หน้ามันแบบมันมันฉ่ำๆสะเก็ดมันจะได้หลุดเร็ว นี่กลับมาคืนนี้ เมื่อกี้ก็เพิ่งไปดูหนังมา แล้วก็เพิ่งกลับมาเช็ดหน้าทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งรีดทุกคนนี่คือตอนมาอยู่ที่สำลีบอกแล้วว่าแม่งน่ากลัวมากไอ้เชี่ยเนี่ยมันเหมือนอะไรรู้ปะมันเหมือนแบบไอ้ไข่กุ้งอะไอ้ไข่กุ้งที่เวลามันมากับกุ้งเผาแต่ไข่กุ้งมันเป็นสีดำๆอะเหมือนปะ นี่คือเช็ดออกมาแบบไม่ได้กดไม่ได้อะไรเลยนะ มันออกมาแบบขนาดเนี้ยแล้วเราก็เลยแบบว่ามีความมันมือจ้าฮัลโหลตื่นแล้วค่ะ วันนี้ก็จะสดใสเป็นพิเศษ อืมนี่ทุกคนดูนะคะสะเก็ดหลุดหมดแล้ว อันนี้ที่เห็นเป็นจุดๆ อันนี้แพรใช้สมุนไพรแต้มสิวนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เออสะเก็ดบนหน้าก็คือหลุดออกไปจากหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ หน้าก็จะเป็นปกติไม่เป็นรอยตารางอะไรแล้วทั้งนั้น นี่ก็รวมแล้วประมาณ เก้า วัน วันนี้เป็นวันที่ เก้า หลังจากที่ทำมาไอ้พวกตะลงตารางอะไรเงี้ยหายไปหมดแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเกิดอะไรขึ้นกับหน้าดิฉันคะ เพราะว่าตอนนี้คือมีสิวขึ้น เวลาเมนกำลังจะมานี่คือแพรอะจะเป็นคนที่แบบความที่เราเป็นคนที่เป็นสิวง่ายอยู่แล้วใช่ไหม เวลาเมนมาทีนึงคือแพรจะขึ้นสิวขึ้นประมาณแบบ สามสี่ เม็ดเลยนะ ก็คืออย่างนี้เลยเนี่ย หนึ่ง สอง อันเนี้ยสามเม็ด แล้วอันเนี้ยแตกไป แตกไปเมื่อกี้ตอนเพิ่งอาบน้ำช่างมันไอ้เรื่องสิว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลจากการทำเลเซอร์นะคะ ตอนที่ทำเนี่ยไม่เจ็บเลย เพราะว่า ทายาชานะคะ เขาจะนวดยาชาให้เราประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็ค่อยเริ่มลงมือเลเซอร์ ระหว่างเลเซอร์เนี่ย เออเอาตรงๆเลยนะ คือไม่รู้สึกอะไรเลยแบบแปะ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 อะไรอย่างเงี้ย ไม่เจ็บเลย แต่พอหลังจากนั้นพอทำเสร็จสักประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง มันจะรู้แสบรู้สึกแสบๆผิว อันเนี้ยมันเป็นมันไม่ใช่แบบว่าความผิดปกตินะคะ มันคือมันเป็นปกติเลยของการแบบหลังจากที่ทำเลเซอร์ ก็คือมันจะแสบๆ มันจะแสบอารมณ์เหมือน ถ้าเป็นในความรู้สึกแพรนะ แพรแสบรู้สึกแบบเหมือน เออ เหมือนเวลาเอายาหม่องมาป้ายหน้า ส่วนเรื่องหลุมสิวตอนนี้เท่าที่ดูนะคะ ก็คือดูตรงเงาเงา ตรงตอนนี้มันก็เหมือนยังไม่ได้ตื้นขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เห็นไหม อันเนี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงสำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนี้นะคะ ก็คืออันเนี้ยแพรไปทำมาที่คลินิกชื่อ Seven Day Clinic นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันท์นะคะ เออแล้วก็มีที่จอดรถนะคะ ถ้าเกิดใครจะขับรถไปอ่ะก็สามารถไปจอดรถได้นะคะ ส่วนราคาเนี่ยจะอยู่ที่ครั้งละ สี่พัน บาทนะคะ แต่ว่าจะมีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่เข้ามาทำครั้งแรกเหมือนแพรที่แบบเข้าไปทำครั้งแรกที่ผ่านมาก็คือจะได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้แพรไปทำอ่ะแพรทำกับคุณหมอจนานะคะ ซึ่งคุณหมอก็แบบน่ารักใจดีแล้วก็แนะนำแบบ เออแนะนำดีมาก แล้วก็คลิคลินิกเนี่ยช่วงเนี้ยถ้าเกิดใคร concern เรื่องแบบคือเรื่องความสะอาดหรือสุขอนามัย แบบเรื่องแบบโควิดอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยสามารถคือทางคลินิกนะคะเขาก็มีมาตรการการป้องกันคือก่อนเข้าไปใช้บริการอ่ะก็จะมีการแบบตรวจวัดอุณหภูมิก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย